จากกระแสในรอบหลายปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของมรดกโลกพระนครศรีอยุธยา จึงเป็นที่มาของคุณกฤษณะที่ต้องมาตามค้นหาคำตอบที่แท้จริงในวันนี้
มหามิตรช่วงแรกมาเจาะลึกเมืองมรดกโลกกับกูรูทางด้านนี้ประวัติศาสตร์กรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาครับ ผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาคุณชัยนันท์บุษยรัตน์ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ผอ.ครับได้ข่าวว่าตอนผอ.มารับตำแหน่งที่นี่เป็นผอ.ดูแลอุทยานในพื้นที่มรดกโลกอยุธยา
ครับ
มีการรับน้องที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
มวลน้ำก้อนใหญ่ยกทัพหลวงมาจากภาคเหนือ
ครับ
ซัดถล่มอุทยานทั้งหมดทั่วพื้นที่กรุงเก่าเลยแหละครับ
ครับ ผมเดินทางมารับตำแหน่งวันที่1ตุลาครับวันที่ 1ตุลาปี
ปี 54 ปีมหาอุทกภัยนะครับ
ครับครับปี2554
ตอนนั้นดูฤกษ์ก็ป่ะครับ
ก็
ฤกษ์เข้า
ดูมาแล้วฮะดูมาแล้ว
ตี
<laughs> ดูมาแล้ว
<laughs> ขนาดดูฤกษ์นี่ดูหมอไหนครับนี่ฮะ
<laughs> ครับที่เรานั่งนี่มิดศีรษะฮะ
โอ้โหถ้าเกิดตอนนั้นก็คงบุ๋มบุ๋มบุ๋มเลยนะฮะ
มิดศีรษะ ครับครับ
แล้วสูงมากเลยนะครับ
ยืนเนี่ย มิดศีรษะนี่ยืนนะฮะ ยืนก็มิดศีรษะประมาณ2เมตร
อ๋อ โอ้โห
ประมาณ2 เมตร ครับ
ก็หมายความว่าช่วงเวลานั้นที่เรานั่งอยู่นี่เต็มพื้นที่มองไปไหนมีแต่น้ำ
ครับ
แล้วไม่ทำให้เจดีย์ต่างๆพระปรางต่างเสียหายขนาดไหนครับตรงนี้นะ
หลังจากน้ำลดเนี่ยนะฮะเราก็เข้ามาสำรวจความเสียหายกันครัว
แต่ปรากฏว่า
ครับก็ยังสมบูรณ์ฮะยังสมบูรณ์ดีอยู่นะฮะ
โอ้ดูนะดูทุกอย่างตอนนี้นะฮะเผลอๆแข็งแกร่งกว่าเดิมเพราะผ่านการพิสูจน์ครั้งยิ่งใหญ่
ก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ ครับครับ
จากมหาอุทกภัยหรือน้องน้ำของใครหลายคนที่เรียกตอนนั้น
ครับครับ
ใช่ไหมครับโอ้นี่พอฮะแล้วที่องค์การยูเนสโกสหประชาชาติยกย่องให้อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ
ครับครับ
กี่ปีแล้ว23 ปีใช่ไหมฮะ
ปี34ฮะตั้งแต่ปี 20 25 23ปี
2534ก็23 ปีโดยประมาณ คิดว่าเราได้อะไรจากการเป็นมรดกโลกบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเป็นเรื่องของหน้าตานะครับของประเทศ
ยังไงครับ
เมื่อจริงๆแล้วมรดกโลกนี่ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะฮะ เขาจะต้องขึ้นบัญชีล่วงหน้าไว้ก่อนหลายปีเลย
เหมือนก็ส่งเข้าประกวด
นะ ฮะขึ้นบัญชีไว้ก่อน
หลายๆแห่งโบราณสถานหรือแหล่งธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ส่งรายชื่อเข้าไปส่ง
ส่งเข้าไปฮะ
ข้อมูลเข้าไปใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ว่าส่งปีเดียวได้นะฮะต้องรอก่อนหลายปีแล้วก็เขาจะ
อ๋อ ครับ
ประชุมทีหนึ่งเขาก็จะเอา ไล่ขึ้นมาตามลำดับ นะฮะมาพิจารณากัน
ว่าที่ไหนควรค่าแก่การยกย่องเป็นมรดกโลก
ว่าเห มาะ นะฮะ ถ้าลักษณะของมรดกโลกเนี่ยก็คือหมายความว่า คนทั่วโลกเนี่ย มีส่วนร่วม ในการเป็นเจ้าของ โบราณสถานหรือแหล่งโบราณคดีต่างๆเหล่านั้นด้วยนะฮะเป็นสมบัติร่วมกันของ
คือในความหมายเนี่ยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เป็นมรดกของโลกคืออย่างที่ชื่อเขาตั้งเนี่ยนะครับ23
ครับครับ
ปีไหมฮะเราได้มาคิดว่าโอ้โหเราคุ้มค่าขนาดไหนครับ
งบประมาณที่ใช้ในการดูแลรักษาเนี่ยเป็นของรัฐบาลไทยล้วนๆนะครับ
ครับ
ส่วนทาง มรดกโลกเนี่ยหรือทางองค์การยูเนสโกเนี่ย ก็เป็นแค่ควบคุม คุณภาพ
อ๋อที่เขาไม่ได้มาให้เงินให้ทองแล้วมาอย่างน้ำท่วมไม่ได้มาให้งบมาปรับปรุงไม่มี
ไม่มีฮะไม่มีจะมาควบคุมคุณภาพ
อ๋อ
นะฮะส่ง ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำ ปรึกษา
ครับ
มาสอนเทคนิค วิชาการต่างๆ
ผลที่ได้เนี่ยผมว่าอย่างหนึ่งคือมันมีผลไปกับ คนที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่มากขึ้น
มีฮะ เทียบง่ายๆเหมือนกับตราเชลชวนชิมนะฮะ ก็คือ
ปึ้งโอมีป้ายติดอยู่หน้าร้านกับไม่มีแหมอารมณ์ความมั่นใจมัน
มาสูงกว่า
มันสูง <laughs> ทั้งที่มันก็เป็นอันเดียวนี่แหละแต่ว่าพอมีป้ายมาติดปุ๊บมีตามาทับปุ๊บโอ้โหมันดูแบบ
<laughs> สูงกว่าเราเชื่อไหม ครับครับ ครับ ครับ
อ๋อมีผลเลย
มีผลฮะมีผล
ประเทศไทยมีแหล่งมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วถึง 5 แห่ง ทั้งแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม และแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ซึ่งที่เราได้รู้จักไปแล้ว เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงหลักฐานของวัฒนธรรม หรืออารยธรรมที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน เช่นเดียวกันกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย และกำแพงเพชร อาณาจักรสุโขทัยเป็นศูนย์กลางความเจริญในพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งโบราณคดีที่แสดงให้เห็นถึงความดำรงชีวิตของผู้คนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ย้อนหลังไปกว่า 4,300 ปี อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่ 6 จังหวัด คือนครราชสีมา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และบุรีรัมย์ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกภายใต้ชื่อ ผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ และสุดท้าย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทุ่งใหญ่นเรศวร และห้วยขาแข้ง ผืนป่าอันยิ่งใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ถึง 3 จังหวัด เป็นสถานที่ทางธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ครับ
แม่พ่อครับพูดถึงความเป็นมรดกโลกของอยุธยากรุงเก่าเนี่ย มันมีเรื่องนึงที่เป็นขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าคือกุสมบัติ
ครับ
สมัยนี้มีการลักลอบขุดอยู่บ้างไหมอีกไหมครับเนี่ยฮะ
อยุธยาเนี่ยลักลอบขุดครั้งใหญ่เนี่ยนะฮะปี 2503
โอ้
นะฮะขุด
โหผมยังเป็นผุยผงเลยครับ
ครับผมเพิ่งเกิด <laughs> คนร้ายเข้าไปลักลอบขุดที่กรุพระปรางวัดราชบูรณะฮะได้เครื่องทอง
กุใหญ่ที่สุดนะฮะที่เป็นข่าวดังที่สุดเลยนะครับ
ฮะฮะ ครับครับ ได้เครื่องทองเนี่ยไปหลายรายการ นะฮะแล้วก็ทางกรมศิลปากรกับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ จับกุมแล้วก็พยายามจะ รวบรวมกลับคืนมาแต่ที่หลุดไปแล้วเนี่ยก็มากโขอยู่นะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ก็นั่นเป็นการลักลอบขุดที่เป็นข่าวใหญ่โตครั้งใหญ่เลยนะครับในประวัติศาสตร์โหนี่ก็หลังกรุงแตกหลายเป็นร้อยปีเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พอให้คิดว่าอย่างตอนเนี้ยอย่างหลักๆเห็นบอกมีอยู่6แห่งที่เป็นถือว่ายังมีความสมบูรณ์อย่างเช่นวัดชัยและวัดไหนนะฮะ
วัด พระศรีสรรเพชญ
อ๋อที่บอกเป็นต้นแบบวัดพระแก้ว
ฮะฮะ
แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็เอาต้นแบบมาจากเนี่ยวัดพระศรีสรรเพชญของกรุงเก่าอยุธยานะครับ
ครับ ครับครับ
แล้ววัดไหนครับ
วัดมหาธาตุนะฮะ
อ๋อครับ
วัดราชบูรณะ
อ๋อที่กูใหญ่นะครับ
วัด ฮะวัดพระราม นะฮะแล้วก็วัดมเหยงที่ฝั่งอโยธยา
ครับ6แห่ง
6แห่งครับ
ที่ถือว่ามีความสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
นะครับดูว่าที่เราระหว่างเราคุยกันไปก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติฝรั่งเนี่ยเดินถ่ายรูปเป็นที่เพลิดเพลินนะครับ
ครับครับ ครับ
เอ๊ะมีปัญหาอะไรไหมนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยบอกมีพวกชอบมาเก็บมันมีกลุ่มคนบางส่วนนะที่มาเห็นแล้วอยากจะเก็บไปบ้านอะไรเงี้ยเช่นก้อนอิฐเป็นที่ระลึกหรือสลักชื่อ
ครับ ครับ ครับ
คู่รักอะไรเงี้ย
ครับ
ยังมีปัญหาเยอะไหมพวกนี้ครับ
มีฮะมีฮะก็ พวกนี้ในเขามีศัพท์เฉพาะเขาเรียก
อ๋อ มันหมายความว่าไงครับ
vandalism vandalism เนี่ยมันเป็นคำที่ใช้เรียก นักทำลายนักทำลายโบราณสถาน
เหรอฮะเป็นคำที่ไม่ดีนะฮะ
ไม่ดีฮะไม่ดีไม่ดี จริงๆแล้ว vandal เนี่ย ผมได้ยินมาแต่ผมไม่รู้ความหมายผมก็ไปอ่าน
ครับ
ในพจนานุกรม เขาก็อธิบายว่า
อ๋อ
vandal เนี่ยมันเป็นอนารยชน
ชนเผ่าที่ไม่มีอารยะอะไรเงี้ยนะฮะ
ฮะ เป็นเชื้อสายเยอรมัน
อ๋อ
ในช่วงยุคกลางที่เขาบุกเข้าไปในยุโรปเนี่ยเขาทำลายหมดเลยทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าทำลายโบราณสถานอะไรต่างๆก็เอาไอ้ชื่อของไอ้เผ่า
อ๋อ ป่าเถื่อนนี่นะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้านี่นะฮะ
แวน พวก vandal มาตั้งเป็น vandalism
<laughs> พวกนักท่องเที่ยวมือบอนและความเป็นเมืองมรดกโลกของกรุงเก่าอยุธยาเนี่ยเราต้องมีการจัดระเบียบไปถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในย่านกรุงเก่านี้ด้วยยังไงบ้างครับ
vandalism ค่อนข้างเหนื่อย
ครับ
ที่ผมบอกค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าอุทยานประวัติศาสตร์ ของกรมศิลปากรที่กรมศิลปากรดูแลทั้งหมด9แห่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ละแห่งเนี่ยเขาควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด นะฮะควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดไม่มีราษฎรอาศัยอยู่ในพื้นที่
อ๋อครับแต่ที่นี่
แต่ที่ นี่มีราษฎรอยู่รวมกับเราด้วย
ก็คือชาวบ้านเนี่ยนะครับมาอยู่ตามข้างโบราณสถานหรือว่า
ฮะ ครับ ครับ
บางจุดลุกล้ำเข้ามา
ครับครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ก็เป็นเรื่องที่เขาทำมาโบราณเก่าแก่ใช่ไหมฮะ
ครับ เขาอยู่มานานแล้วครับครับ
แล้วทำไงครับ
คราวนี้ปัญหาก็คือ ในเรื่องเราไม่สามารถไปควบคุมพฤติกรรม ในเรื่องของความประพฤติหรือเรื่องพฤติกรรมต่างๆนะฮะ ปัญหาเห็นเลยชัดๆคือข ยะมูลฝอยนะฮะ
ความสกปรกต่างๆนี่นะครับ
การบุกรุก เข้ามาก่อสร้างบ้านเรือน นะฮะเราก็ต้องผลักดันกันออกไปค่อยๆผลักดัน <laughs> ค่อยๆผลักดันแล้วก็พยายามจัดระเบียบนะฮะจัดระเบียบให้มันเข้าที่เข้าทาง
ครับให้มันเจริญหูเจริญตาให้สมกับเราเป็นเมืองมรดกโลก
ครับ ครับครับ
และอย่างเรื่องศิลปะสถาปัตย์ล่ะครับผอ.ครับ
ครับ
เช่นหน้าจั่วบ้านแบบไทยโบราณยุคกรุงเก่าหรืออะไรเงี้ยให้มัน
ครับ
เป็นระนาบเดียวกันให้มันดูแล้วมันสวยงามอย่างเงี้ยเรามีการคุมพวกนี้ไหมครับเรื่องแบบก่อสร้างเนี่ย
ครับ ครับครับ ในพื้นที่เกาะเมืองเนี่ยนะฮะ
ครับ
แบ่งเป็น3ส่วนเหมือนกัน พื้นที่ที่1เนี่ยอนุญาตให้ ก่อสร้างอาคารหรือบ้านเรือนได้เนี่ย สูงไม่เกิน8เมตร จากพื้นดินถึงคานชั้นบนไม่เกิน8เมตร
ครับ
นะฮะ พื้นที่ที่2ก็คือจากถนนชีกุลเนี่ยไปจนถึงคลองมะขามเรียงให้ปลูกได้เนี่ย ความสูงที่ไม่เกิน12เมตร แล้วก็พื้นที่ที่3ที่เป็นเขตเศรษฐกิจเป็นย่านชุมชนนะฮะอันนั้นก็ให้ที่15เมตร นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังคาเนี่ยจะต้อง เป็นหลังคาจั่วหลังคาทรงไทยหรือหลังคาทรงปัญญาเท่านั้นนะฮะจะเป็นทรงสเปนทรงอะไรไม่ได้
ครับ อ๋อครับก็จะมีหลักเกณฑ์
ครับ ครับ ครับมีหลักเกณฑ์ครับ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
เทียมกันเพื่อความเป็นเมืองมรดกโลก
ครับ
นะครับโอ้โหนี่นะครับ
อ่า
ใครที่ชอบประวัติศาสตร์เรื่องของโบราณคดี
ครับ
และโดยเฉพาะความเป็นชาติหน่อเนื้อเชื้อไขต้นกำเนิด
ครับ
แผ่นดินไทย
ครับ
ที่สำคัญก็คือที่ไหนครับกรุงศรีอยุธยานะครับจากท่านผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาคุณชัยนันท์บุษยารัตน์นะครับวันนี้ขอขอบคุณผอ.มากครับผอ.ครับขอบคุณมากครับ
ครับและ ครับสวัสดีครับ
และช่วงมหามิตรช่วงหน้าไปฟังมุมมองจากแฟนพันธ์แท้4สมัยเรื่องเมืองกรุงเก่ากับพระนครศรีอยุธยาเมืองมรดกโลกในปัจจุบันครับแต่มันมีบางคำนะแหมพูดถึงเรื่องคำต่างๆนะคุณนิรุตครับ ก็มีบางคำอาจจะไม่ค่อยดีนะ
ครับ
อย่างเช่นคำว่าให้ท่า ถีบหัวเรือส่งหรืออะไรล่ะแม้แต่มาหัวลาน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นแถวๆนี้หรือเปล่าครับสมัยก่อนนะครับ
เพราะว่าคนอยุธยาเนี่ยอยู่กับน้ำเป็นเมืองน้ำเป็นเมืองท่าดังนั้นวิถีชีวิตเนี่ยก็จะเกี่ยวกับน้ำเลยทำให้ติดกระแสนิยมในเรื่องของคำพูดคำจาเข้าไปด้วยผสมเข้าไปอย่างเช่นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาจอดเรือหน้าบ้านลุงนี่คือการให้ท่า
อ๋อ ในความทรงจำของคุณยุทธเกี่ยวกับกรุงเก่าอยุธยาเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับ
กระแสของการสร้างโรงงานนิคมอุตสาหกรรม
อ๋อ
ที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยก็ค่อนข้างเยอะรถลาก็มากยิ่งขึ้นนักท่องเที่ยวก็มากยิ่งขึ้นแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของอาชญากรรมด้วยที่คนนั้นแห่เข้ามาเพื่อหวังจะกอบโกยผลประโยชน์จากการเข้ามาของนักท่องเที่ยวครับ